สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมนะครับ นายรณชัยศรีษะเกตุนะครับ หรือจะเรียกว่าชายน้อยก็ได้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำความรู้จักกับ part of speech นะครับ หรือชนิดของคำในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งชนิดของคำภาษาอังกฤษนะครับ มีอยู่ด้วยกัน8ชนิดนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นนะครับว่าชนิดของคำนะครับมีอยู่ 8 ชนิดนะครับ ซึ่งก็จะมี adjective adverb interjection conjunction noun preposition pronoun แล้วก็ verb นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ครับ ซึ่ง adjective นะครับ ซึ่งใช้อธิบายหรือขยายคำนามนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง 3 คำนะครับ ก็คือ yellow ก็คือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ wavy wavy ก็คือมีความเป็นหยักเป็นคลื่นนะครับ sandy sandy ก็คือมีทรายเยอะนะครับ ประกอบไปด้วยทรายอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งคำต่อไปนะครับคือ adverb นะครับ ซึ่ง adverb นะครับใช้ขยายได้ทั้ง verb adjective หรือขยายตัวมันเองนะครับ ขยาย adverb นะครับ ซึ่งส่วนมากนะครับจะลงท้ายด้วย ly หรือคำว่า ly นั่นเอง ซึ่งผมยกตัวอย่าง 3คำนะครับ มี lazily lazily ความเกียจคร้านนะครับ sleepily sleepily และก็ restfully restfully ครับ ต่อไปนะครับคือ interjection นะครับ interjection นะครับคือคำหรือวลีนะครับที่ไว้ใช้แสดงอารมณ์นะครับว่าตอนนั้นนะผู้พูดรู้สึกยังไงอยู่ ซึ่งมันจะไม่มีความหมายครับ แต่มันจะเป็นแบบแสดงอารมณ์นะ พี่จะยกตัวอย่างให้ 3คำนะครับ ซึ่งคำแรกก็คือ yay yay และคำต่อไปนะครับคือ wow wow และคำนี้น้องๆจะไม่ค่อยเห็นนะครับมันคือคำว่า cowabunga cowabunga มันแปลว่าฉันดีใจจังเลย เย้อะไรประมาณนี้ครับคำต่อไปนะครับคือ noun นะครับ noun นะครับก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของนะครับ หรือว่าจะเป็นความคิดนั่นเองครับ ซึ่งพี่จะยกตัวอย่างคำมา 3 คำนะครับ ก็คือ umbrella umbrella chair chair beach beach ต่อไปนะครับคือ preposition นะครับ preposition นะครับ ซึ่งใช้โชว์ความสัมพันธ์เมื่อไหร่ที่ไหนนะครับเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ ซึ่งพี่จะยกตัวอย่าง 3 คำเหมือนเดิม ก็คือ in in on on through through ครับ ต่อไปนะครับก็คือ conjunction นะครับ หรือคำหรือวลีนะครับที่ไว้ใช้เชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างสามคำนะครับคำแรกนะครับก็คือ but but คำต่อไปนะครับ and and แล้วก็คำสุดท้ายนะครับ or or คำต่อไปนะครับคือ pronoun นะครับ ซึ่ง pronoun นะครับ ไว้ใช้เรียกแทนคำนามนะครับ แบบในกรณีที่เรากล่าวถึงไปแล้ว หรือเราแค่จะพูดถึงเขาเฉยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างสี่ตัวนะครับ ก็จะมี she we they และก็ you นะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับก็คือ verb นะครับ ซึ่งเป็นคำสุดท้ายและใน part of speech นะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ซึ่ง verb เนี่ยครับไว้ใช้อธิบายการกระทำหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับ ก็คืออธิบายว่ากำลังทำอะไรนั่นแหละ ก็เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่าง 3คำนะครับ คำแรกก็คือ float float swim swim surf surf ซึ่งประโยคแรกนะครับก็คือ Susie photographed the long sandy shoreline. Susie photographed the long sandy shoreline. ติ๊กตอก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 พี่ให้เวลาคิดนะครับ เรามาเฉลยกันดีกว่าครับว่าคำในประโยคนั้นมีหน้าที่เป็นอะไร ซึ่ง Susie photograph the long sandy shoreline นะครับ ซึ่ง Susie นะครับ เป็นคำนามนั่นเองครับ แล้วก็ photograph นะครับ เป็น verb เพราะว่า Susie กำลังถ่ายอยู่ แล้วก็ the long sandy shoreline the long sandy เนี่ย ขยายอะไรครับ ขยาย shoreline นั่นเองครับ ซึ่ง the long and sandy นะครับ ก็คือ adjective นั่นเองครับ ส่วน shoreline ก็คือคำนาม เดี๋ยวมาเล่นกันอีกหนึ่งประโยคดีกว่านะครับ ซึ่งประโยคที่พี่หยิบยื่นมาให้นั้นก็คือ Wow, a boat sail quickly passes in the marina. Wow, a boat sail quickly passes in the marina. ซึ่งพี่ให้เวลาคิดเหมือนเดิมนะครับพี่ให้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกน้องๆคิดกันได้ยังครับ มาครับเรามาเฉลยกันดีกว่า โอเคครับ เฉลยนะครับก็คือ wow wow เป็น interjection เองครับ เพราะแบบอุ้ยแสดงถึงอารมณ์นะครับ ตื่นเต้น A boat sail a boat sail ซึ่ง a boat ก็เป็นคำนามนะครับ ซึ่งกำลังทำอะไรอยู่กำลังแล่นอยู่ แล่นอยู่ก็คือ verb นั่นเองครับ ซึ่ง sail ก็คือ verb ต่อไปนะครับ quickly passes quickly passes quickly ก็คืออะไร เร็วๆ เรือไง เรือมันแล่นเร็วนั่นเองนะครับ ก็คือ quickly เนี่ยขยายคำว่าแล่น ก็จะเป็น adverb แล้วก็ passes us เนี่ยก็คือ pronoun ก็คือมันแทนพวกเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ in the marina in the marina in ซึ่งพี่บอกแล้วนะครับ อันไหนที่เป็นการบอกตำแหน่งนะครับ ก็จะจัดอยู่ใน preposition นั่นเองนะครับ แล้วก็ the marina นะครับ ก็จะเป็นคำนามนะครับ น่าจะเป็นชื่อมหาสมุทรนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งน้องๆอาจจะได้ความรู้ในเรื่องของpart of speech ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอให้น้องๆฝึกฝนนะครับ ภาษาอังกฤษยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่ เรายิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ